รัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพค่ะ หลังจากที่ได้รับเอกราชมานะคะ ที่ทวีปแอฟริกาเนี่ยเขาปกครองกันแบบที่เรียกว่า African Socialism ค่ะ คือสังคมนิยมแบบแอฟริกา ก็คืออุตสาหกรรมใหญ่ๆจำนวนมากนะคะ ก็จะถูกควบคุมโดยรัฐบาลค่ะ อย่างเช่น การทำเหมือง การก่อสร้าง พวกแบบไร่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพออุตสาหกรรมใหญ่ๆอ่ะถูกบริหารโดยรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วใช่ไหมมันจะไปสู้กับประเทศอื่นไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลคนเดียวจะบริหารทั้งหมดอย่างเงี้ย มันจะเอาอะไรมาสู้กับประเทศอื่น ประเทศอื่นเขาเป็นแบบบริษัทเอกชนย่อยๆรายเล็กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเคลื่อนตัวเร็ว พัฒนาเร็ว ขยับเร็ว พอโลกมันเกิดการแข่งขันขึ้น ทางแอฟริกาคือสู้ไม่ได้แหละ ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ทางกลุ่มผู้นำของแอฟริกาเขาตั้งใจว่าโอเค เราได้รับเอกราชแล้ว เราจะทำธุรกิจกัน เพราะฉะนั้นเราจะตั้งภาษีกีดกันการค้าให้มันสูงๆค่ะ เหมือนที่โดนัลด์ทรัมป์ทำอยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าตั้งภาษีนำเข้าสูงๆใช่ไหมคะ ของที่มาจากนอกประเทศแพง เดี๋ยวคนในประเทศก็จะอุดหนุนของในประเทศ อ่ะก็จะมีรายได้อะไรเงี้ย และที่สำคัญถ้าคุณอยู่นอกประเทศแอฟริกาอยากมาทำธุรกิจที่นี่ใช่ไหม คุณจะต้องเอาโรงงานมาตั้งที่แอฟริกาเลย จะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีไง แต่ไม่ work เพราะว่าหนึ่งแอฟริกาไม่ได้เป็นที่ที่น่าดึงดูดขนาดนั้นสำหรับคนทั่วไปสำหรับนักลงทุนต่างประเทศค่ะ แล้วก็เรื่องอุปสรรคทางด้านภาษาด้วย อย่างสมมติว่าเราจะไปตั้งโรงงานอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย จะไปทำธุรกิจต่างประเทศ อุปสรรคอย่างหนึ่งคือเรื่องภาษาใช่ไหมเราก็จะต้องไปเรียนรู้ภาษาเขา แต่ที่แอฟริกาค่ะ คือมีชนเผ่าย่อยๆเต็มไปหมดเลย คือบางพื้นที่มีเป็นร้อยภาษา เรียนไม่ไหวเป็นลม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้นักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยคือไม่ค่อยกล้ามาลงทุนในแอฟริกาก็คือเรื่องการคอร์รัปชันซึ่งนี่คือเหตุผลข้อที่ห้าค่ะ